สวัสดีค่ะ ดิฉันณิชชาค่ะ
เด็กหญิงปุณิกาสุวรรณนะคะ
พวกเรามาจากร้านหยกณิชชา ร้านหยกณิชชาจดทะเบียนพาณิชย์กับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าอย่างถูกต้อง ก็สามารถที่จะซื้อขายสินค้าและบริการ ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ค่ะ สำนักงานใหญ่ของเราตั้งอยู่ที่เขตบึงกุ่มกรุงเทพมหานคร ผลิตภัณฑ์ของร้านณิชชาได้ผ่านการคัดสรรโอทอปมาตั้งแต่ปี 2553 จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ ร้านของเราได้ผลิตสินค้า ตามมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนประเภทเครื่องประดับหินสี หยกแท้ที่ร้านณิชชานำมาผลิตเป็นเครื่องประดับ เป็นหยกเจดไดค่ะ หรือว่าหยกพม่านั่นเอง ซื้อจากตลาดเยาวราชและตลาดพลอยแม่สอด วัสดุที่นำมาผลิตก็ซื้อจากตลาดสำเพ็งค่ะ ร้านณิชชาออกแบบผลิตและจำหน่ายเครื่องประดับลูกปัดหยกแท้เองเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่จะมาแนะนำให้ท่านผู้ชมวันนี้คืออะไรคะน้องพลอย
คือสร้อยข้อมือค่ะ
สร้อยข้อมือนะคะ ร้านณิชชาได้นำลูกปัดหยกแท้สีต่างๆ มาเรียงร้อยเป็นสร้อยข้อมือ เพื่อให้ผู้สวมใส่ได้เสริมโชคตามความหมายของสีหยกค่ะ และครบเพียงหนึ่งเส้นนะคะน้องพลอยลองโชว์ให้ลูกค้าดู อันนี้คือหยกสีเขียวค่ะ ขนาด 5 มิลนะคะ 4-5 มิล จะให้ความหมายความอุดมสมบูรณ์ เงินทองไหลมาเทมาสุขภาพดีค่ะ ต่อไปหยกสีขาว นี่นะคะ นี่หยกสีขาว นี่ค่ะ อันนี้คือหยกสีขาวนะคะ หยกสีขาว จะให้ความหมายความโชคดี จิตใจสงบสุขค่ะ และหยกสีม่วงนะคะ หยกสีม่วงเราจะมีหยกสีม่วงที่เป็นปีเสียตัวนี้นะคะ หยกสีม่วงนี้เนี่ยมีความหมายสุขภาพดีแข็งแรงค่ะ น้องพลอยหยิบหยกสีทองสิคะ หยกสีทองอยู่ไหนเอ่ย หยกสีทองนี่ค่ะ หยกสีทองชูเลยค่ะ หยกสีทองเนี่ยจะมีความหมายสติปัญญาดีเด่นและตัดสินใจสิ่งต่างๆได้อย่างชัดเจนค่ะ สีต่อไปนะคะ สีดำและสีเขียวเข้ม มีความหมายประสบความสำเร็จในด้านต่างๆเลยนะคะ
สีดำอยู่ไหน
หยกค่ะ สีดำนะคะ นี่ค่ะ สีดำนี่นะคะ สีดำอันนี้ขนาด 7 มิลค่ะ
สีดำกับสี
ค่ะสีดำกับสีเขียวเข้มนะคะ
มันเหมือนกันแหละ
คล้ายๆค่ะ แต่ถ้าไปออกแดดนี่สีจะแตกต่างกันมากเลยค่ะ และสีสุดท้ายค่ะ หยกสีน้ำผึ้งนะคะ นี่ค่ะ สีน้ำเต้านี่ สีน้ำเต้าหรือว่าสีทอง สีน้ำเต้ากับสีทองคล้ายๆกันค่ะ ก็จะมีความหมายพลังอายุยืนยาวและมีโชคด้านความรักนะคะ
มันเหมือน
เอ็นยืดของเราที่ร้อยสร้อยข้อมือเนี่ยจะขนาด 1 มิลค่ะ เราจะร้อยด้วย2เส้น น้องพลอยลองทดสอบความแข็งแรงของเอ็นยืดสิคะ
อันนี้ของพลอย
เอ็นนี้ของพลอยนะคะ เป็นไงคะ โอ้โห แข็งแรงมาก กลับมาสวยเหมือนเดิมไหมคะ น้องพลอยใส่อาบน้ำหรือเปล่า ใส่อาบน้ำถูสบู่ไหม
ถูก
ถูค่ะ
พลอยถอดแล้วก็ขยี้แบบนี้เลย
ขยี้ด้วยเป็นไงคะ กลับมาสวยเหมือนเดิมไหมคะ
สวยเลย
ค่ะ ที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าลูกปัดหยกแท้ที่ทำเป็นสร้อยข้อมือเนี่ยค่ะ จะมีหลายขนาด ฉะนั้นถ้าลูกค้าหรือท่านผู้ชมสนใจ อยากจะร้อยสร้อยข้อมือลูกปัดหยกแท้ขนาดต่างๆ สีอะไรก็สามารถสั่งทำได้ค่ะ เราก็จะร้อยให้ได้ตามความต้องการของท่านทั้งสีและขนาดของลูกปัดหยกนะคะ ราคาก็จะแตกต่างกันไปก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของหยกค่ะ เช่นเส้นนี้นะคะ เส้นนี้ก็ราคา 700 บาทค่ะ นะคะ เส้นนี้ราคา 900 บาทค่ะ อันนี้จะรวมวัตถุมงคลที่ห้อยด้วยนะคะ แล้วเส้นนี้จะราคา 1,200 บาทค่ะ สามารถสั่งทำได้นะคะ จัดส่งครั้งละ 50 บาทค่ะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมสนใจที่จะสั่งทำหยกสร้อยข้อมือที่เหมาะสมที่ชอบเนี่ย สามารถ ID Line ได้ที่ไหนคะ
0850526256
ค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ